สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับสกอนนะคะหรือสโคนสูตรนี้นะคะทำไม่ยากเลยค่ะเราไม่ได้พักแป้งด้วยนะคะไม่ต้องพักแป้งอะไรเยอะแยะทำวอร์มเตาแล้วก็อบค่ะกรอบนอกนุ่มในนะคะเป็นชั้นสูงสวยงามนะคะวิธีทำก็ไม่ได้ยากเลยนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
แป้งเค้กหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะเกลือค่ะ ผงฟูค่ะ คนให้ทุกอย่างกระจายตัวดีค่ะ เนยแช่เย็นจัดค่ะ จะได้ยินเสียงนะคะว่าเนยเนี่ยแข็งมาก จากนั้นนะคะสับเนยให้เข้ากับแป้งนะคะให้ละเอียดจนเป็นเม็ดทรายเลยนะคะ หั่นให้ละเอียดเลยค่ะหรือใครจะใช้ปลายนิ้วมือบี้ก็ได้นะคะ หรือใครมีเครื่องปั่นใส่ทุกอย่างลงในเครื่องแล้วปั่นให้เป็นเนื้อทรายเลยก็ได้นะคะ ตอนนี้สับเนยละเอียดดีแล้วนะคะเนี่ยจะเห็นว่าเนื้อแป้งเนี่ยเขาจะเป็นแบบทรายๆนะคะ นะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะผสมในส่วนของของเหลวนะคะ ไข่ไก่1ฟองค่ะกับนมนะคะชั่งรวมกัน ให้ได้110 กรัมนะคะ จากนั้นตีค่ะให้เข้ากัน โอเคจากนั้นทำหลุมตรงกลางค่ะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ เอาไม้พายนะคะค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันแค่หมดผงแป้งนะคะ นมกับไข่เปิ้ลก็ใช้เย็นๆจากตู้เย็นนะคะ แค่หมดผงแป้งนะคะไม่ต้องนวดนะเราไม่ได้ทำขนมปังนะคะ เมื่อเริ่มหมดผงแป้งแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาลงแผ่นรองเลยค่ะ เขายังเป็นแบบนี้อยู่ไม่เป็นไรนะคะเป็นปกตินะ รวบแป้งให้เป็นก้อนนะคะ กรอบเข้ามานะคะ พับนะคะแล้วกด รวบเข้าหากัน พับนะคะแล้วกด รวบเข้าหากัน โดเขาจะต้องไม่เนียนถูกแล้วนะคะ ตัดนะคะ เอามาวางซ้อนกันแล้วกดให้เป็นก้อน กดไม่ต้องแน่นมากนะคะ กดเบาๆนะคะ พับซ้อนตัดประมาณ 3-4 รอบ รีดค่ะเบาๆ ให้ได้ประมาณหนาประมาณสัก1นิ้วนะคะ หรือ 2-3 เซน โรยแป้งด้านบน ไม่ต้องเยอะนะคะ แค่กันติด จับให้เขาด้านหน้าเนี่ยเรียบๆ จากนั้นนะคะเพิ่งใช้ที่ตัดนะคะ ประมาณวงประมาณ 5-6 เซนนะคะ จุ่มแป้งค่ะ ตัดค่ะ แล้วยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ วางเรียงบนถาดอบได้เลยค่ะ จุ่มแป้งทุกครั้งก่อนตัดนะคะ แป้งที่เหลือนะคะ เอามารวบรวมกันค่ะ ตรงรอยที่เป็นรอยแตกก็พยายามหยิบเขานะคะให้ติดกัน แล้วก็กรอบเขานะคะ จากนั้นก็รีดค่ะให้เรียบๆไม่ให้มีรอยแตก กดค่ะ ร้อยแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด 7 ชิ้นนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราพักแป้งเอาไว้นะคะ ระหว่างนี้นะคะ ไปวอร์มเตาเพื่อเตรียมอบค่ะนะคะ บ้านใครอากาศร้อนเอาแช่ตู้เย็นได้นะคะ ตอนนี้วอร์มเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เตาก็พร้อมที่จะอบแล้วนะคะ ไข่แดงค่ะ ไข่แดงอย่างเดียวนะคะ 1 ฟอง นมประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนเข้ากันดีแล้วนะคะ ทาบางๆด้านบนค่ะ จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะสโคนของเปิ้ลนะคะ ป้ายแยมทานอร่อยมากๆค่ะ หอมนะคะแล้วก็ไม่หวานมากนะคะ สูตรนี้อร่อยหอมมากนะคะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเปิ้ลลาไปก่อนนะคะกับสกอนนะคะ หรือสโคนนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ